สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา
ค่ะ พี่จะมา
เล่นของเล่นช็อกโกแลตคิทแต่ว่าไม่ใช่ขนมญี่ปุ่นกัน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย
ก็มาเริ่ม
เดี๋ยวน้องโมจะเป็นคนแกะนะ เดี๋ยวพี่จะตัดตรงนี้ให้ก่อนนะ
ค่ะ จ้า
โอเคไหมคะ โอเค ว่ามันแกะไม่ได้อะว่าแกะได้ละอะ เป็นคนแกะนะ เปิดออกเลยว้าว นี่อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์ ไว้แต่งตัว
ว้าววันนี้เป็นรูปหมา
นี่เป็นสติกเกอร์ไว้แต่งตัว แต่ว่าเราจะไม่เล่นกัน เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะ ก็จะ ไว้ อันนี้ก็จะเป็นที่บีบอะที่บีบอันเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะ ให้ดูนะ นี่
หนูจะดู
อันนี้ก็จะเป็น ที่บีบเป็นอันนี้นะ
เดี๋ยวขอดูนะ
ที่บีบอันเนี้ย ไว้บีบใส่แม่พิมพ์ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียงกัน เอาออกมาสิคะ เอาบิสกิตออกมา อันนี้เป็นเจ้าตัวอะไรคะ
บิสกิต
บิสกิตนะคะ
หมดแล้วบอกพี่
เป็นบิสกิตอย่างนี้หมดแล้ว
นี่
ทีนี้เราก็เอาอันนี้มาลองก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้
บิสกิตปากหวาน
นี่ส่วนอันนี้เราก็ จะเก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไว้ที่หลัง
เก็บไว้ในกล่องกันค่ะ เก็บไว้ในกล่องค่ะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยว
ให้หนูวางไว้ตรงกล่องนะ
อุปกรณ์ก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งก็
หนูบิด
เอาจานค่ะ จานน้อยๆมาค่ะ เอาจานน้อยๆมา
จะ
ก็นำจานมาไว้เทบิสกิตใส่นะคะ
ให้หนูเทนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยเทนะคะเดี๋ยวเราจะมาเทอันนี้กันก่อน
หนูเทสตรอเบอรี่ก่อนได้ไหม
น้องโมเป็นคนเทอันนี้ไม่ใช่เหรอคะจิ้มบิสกิต
แต่ว่าหนูก็แกะหนูก็
อ่ะน้องโมม้วนแกะนะคะ
จ้ะ
ม้วนแกะ แกะได้ไหมเอ่ย พี่ก็ จะแกะได้ไหมเนาะว้ายพี่แกะได้ละ ว้าย เดี๋ยวจะเอา อันไหนเทก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เทให้
เอาช็อกโกแลตเทก่อนได้ไหม
อ่ะน้องโมก็คอยถือก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเทกันเลยนี่ แล้วเราก็จะช่วยดูนะ
เอาตรงนี้ก่อนที่
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเอาอันนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โอ้
อยาก
แค่นี้ก่อนอ่ะน้องโมถืออันนี้ไว้ก่อนนะคะอย่าบีบ
หนูอยากบีบอ่ะ
อย่าบีบนะคะ น้องโมบีบสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ ว้าวพอแล้วค่ะพอก่อนค่ะเขย่าเขย่าอย่างนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะทั่วดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะโรยช็อกโกแลตไปอีก อุ้ยมันก็จะเป็นสามสีเลย
แต่ว่า เริ่มจากทำไมไม่เอากรรไกรมา
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะน้องโมโรยช็อกโกแลตโรยช็อกโกแลตลงไปเอ้ยโรยสตรอเบอรี่ โรยลงไปเลย
พี่อาจจะมาหน่อย
พอ เยอะลงไปแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
ค่ะ
ฮะ
เชื่อ
นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้มันก็จะเป็นลายสีด้วย สวยเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อไปน้องโม เดี๋ยวน้องโมคอยติดสติกเกอร์นี้นะคะ
ค่ะ
ติดให้พี่ดูหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ทำนี้ก่อนนะ โอเคไหม
ค่ะ
ว้าวน่าจะสวยมากเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
เอาปิดมือ
แล้วก็บีบอันนี้ลงไป ไม่ต้องเอาเต็มมากก็ได้นะคะ
เอาชุดใหม่ หนูว่าชุดนี้สวยดี น่าจะทีเดียวเอง ตัวมันใหญ่แต่ว่าชุดมันน้อยลง
แค่หน่อยไม่เป็นไรนะ
พี่อย่ามาโดนแขนเลยดิ ทำไม่สวยเลย หรือว่าเอาแค่นี้ จะ พี่ไอดูดิกางเกงมาใหม่ด้วย
ค่ะน้องโมทำเลยนะคะ พี่บีบอันนี้ก่อนค่ะ
เป็น
แต่งตัวเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
เหรอคะรีบทำเลยนะคะ
นี่อย่าเปิด เอาชุดอะไร เอากางเกงรูปหัวใจดีกว่าไม่เอากระโปรง
ค่ะ ว้ายสตรอเบอรี่ก็จะหมดละ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่ ตัดตัดตัดตัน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  ตันตันตัน ตัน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  ตัน ตัน ตันตัน ตัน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  ตันตัน
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ บิสกิต เทใส่นะคะ
น้องหนูเทจ้ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ แต่หนูเป็นคนใส่นะคะ ใส่บิสกิตนะคะ นี่ทั้งหมดกี่อัน 2 4 6
โอ้พี่อ่ะบอกว่าหนูก็เทพี่ก็สะกิดก็ไม่ให้เท ให้หนูทำคนเดียวเลย
ค่ะเร็วแล้วค่ะ อ่ะรีบทำเลยนะคะ นี่ ทำอย่างนี้สิคะเอามาเก็บตรงนี้ ทำเลย ว้ายทำอย่างนี้ดีสิคะอ่ะค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางสิคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วยกันนะคะ จิ้มลงไปเบาๆค่ะ จิ้มลงไปเบาๆอ่ะ จิ้มลงไปตรงนี้เลย โอเค จิ้มลงไปเลยค่ะ ตรงกลางอีก2อันเร็วก็จะเสร็จแล้ว ว้าว เดี๋ยวเสร็จจะได้เอามาโชว์ท่านผู้ชมกันนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เสร็จแล้ว
นี่เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประเดี๋ยวเดียวแล้วเราก็จะมาดูกันเลย นำไปแช่ตู้นี่ไหน
แล้วก็มากิน
น้องโม ติดสติกเกอร์สวยไหม ว้าย ให้มันโป๊จังเดี๋ยวพี่ช่วยนะ นี่เอาเป็นชุดนี้เลยนะ เอาเป็นชุดเดียว
ไม่เอาอันนี้ดิ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวน้องโมก็แต่งตัวอันต่อไปเลย
เอา มันเก่าก็กินอันนี้
โอเคโอเค
เอาก็กินมาใหม่อุตส่าห์เอาอันเก่าเอาเก่า
เดี๋ยวเราจะมารอกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะมาดูช่วงที่มันแข็งกันนะ โอเคนะบ๊ายบาย เราก็จะมาดูกันตอนที่มันแข็งน่าทานแล้วเราก็จะมาลองชิมกันดูว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ
มันแข็งแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะมันแข็งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะออกกัน นะ
กินชิ้นหนึ่งก่อนนะ
จ้า ช่วยกันแกะกันก่อน แกะกันก่อนดีกว่า ว่ามันแกะยากอ่ะมันแกะยากค่ะ ว้าแกะยากน้องโม มันแกะยากอ่ะ นี่ อ่ะช่วยกันแกะก่อนสิคะ โอ้ย
พี่อยากกินอะไร
นี่ มันก็แข็งเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าแกะ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนกันนะคะโอเคไหมคะ ลาท่านผู้ชมก่อน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย แบบนี้นะคะ นี่ บ๊ายบาย